นี่ก็ Bymai แล้วทำไมยังไม่ลืมเขา ดื่มเป็นคืนสุดท้ายก็หวังว่ามันจะช่วยบรรเทาไม่ว่าผ่านไปกี่หนาวก็ยังคงเศร้ากันอยู่ทุกปีทิ้งความรู้สึกไปกับความเมาแล้วความในใจทั้งหมดที่มี ทุกอย่างเหมือนว่าจะดีแต่ว่าตอนนี้ฉันกลับคิดถึงยังคงเพ้อและคอยคำนึงว่าเธอจะคิดถึงกันบ้างไหม ฉันก็เพียงแค่อยากให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมที่แค่เดินจับมือและวาดฝันด้วยกันย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่เจอทุกอย่างก็เบลอเมื่อได้สบตากันนี่ก็ผ่านมานานแต่ว่าใจยังจำเรื่องในวันวันทุกสิ่งที่เคยได้ทำอยากขอโอกาสตอนนี้ก็คงไม่ทันที่เธอไปจากฉันมันคงเป็นเวรเป็นกรรมของฉันที่เคยได้สร้างมาตั้งแต่ปางก่อนปางหลังนับจากวันนั้นมาเราเคยสัญญาว่าจะรักกัน
ปีนี้ไม่เป็นหนึ่งใจแต่ปีหน้าไว้ว่ากันใหม่อกหักก็ไม่เป็นไรเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยเอาไหนก็ทำเธอท้อมารอบที่ร้อยเกือบถอดใจเป็นรอบที่พันใครบ้างไม่เคยอ่อนแอแต่อย่ายอมแพ้ไปก็แล้วกันซานตาไม่มีของขวัญแต่ฉันจะคว้าเอามันมาเองผู้คนเปลี่ยนไปเสมอแต่เธออย่าลืมที่จะเป็นตัวเองเมื่อก่อนเคยเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังคงเป็นอย่างนั้นแต่โลกนี้หมุนไปไวทำให้ฉันตามไม่ค่อยจะทันเพื่อนฉันมีไม่เยอะตอนนี้เหลือแต่คนที่ไว้ใจและเก็บแต่เรื่องดีๆทุกวินาทีที่ใช้ไปที่ฟ้าที่ฝันกันมาแต่ไม่มีใครที่พอจะรู้ตอนที่เราได้ยินเพลงตัวเองผ่านวิทยุตอนนั้นเราโคตรดีใจไม่เชื่อลองถามใครก็ได้ว่าเรียนสีที่พ้นเช็ดขนมและกันนนนี่นายปีนี้ไม่เป็นหนึ่งใจแต่ปีหน้าไว้ว่ากันใหม่อกหักก็ไม่เป็นไรเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยเอาไหนก็ทำเธอท้อมารอบที่ร้อยเกือบถอดใจเป็นรอบที่พันใครบ้างไม่เคยอ่อนแอแต่อย่า
นี่ก็ Bymai แล้วทำไมยังไม่ลืมเขาดื่มเป็นคืนสุดท้ายก็หวังว่ามันจะช่วยบรรเทาไม่ว่าผ่านไปกี่หนาวก็ยังคงเศร้ากันอยู่ทุกปีทิ้งความรู้สึกไปกับความเมาแล้วความในใจทั้งหมดที่มีทุกอย่างเหมือนว่าจะดีแต่ว่าตอนนี้ฉันกลับคิดถึงยังคงเพ้อและคอยคำนึงว่าเธอจะคิดถึงกันบ้างไหม ฉันก็เพียงแค่อยากให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมที่แค่เดินจับมือและวาดฝันด้วยกันย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่เจอทุกอย่างก็เบลอเมื่อได้สบตากันนี่ก็ผ่านมานานแต่ว่าใจยังจำเรื่องในวันวันทุกสิ่งที่เคยได้ทำอยากขอโอกาสตอนนี้ก็คงไม่ทันที่เธอไปจากฉันมันคงเป็นเวรเป็นกรรมของฉันที่เคยได้สร้างมาตั้งแต่ปางก่อนปางหลังนับจากวันนั้นมาเราเคยสัญญาว่า